สูตรลับรักษาฝ้า หน้ากระจ่างใสได้ด้วยวิธีนี้ พบกับปราด้าอีกแล้วทุกคนในช่วงปราด้าพารีวิวอีกเช่นเคยและเช่นเดิมนะใครเข้ามาอยากจะรู้สูตรลับรักษาฝ้าแล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเรากระจ่างใสนะทุกคนอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องนี้ด้วยเพราะว่าช่องนี้มีการรีวิวเกี่ยวกับการดูแลผิวหน้าแบบง่ายๆที่บ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรักษาสิวฝ้ากระริ้วรอยรวมถึงทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นได้และวันนี้เรามาตอกย้ำสำหรับใครที่ต้องการดูแลรักษาเรื่องของฝ้าไม่ว่าจะเป็นฝ้าแดดฝ้าลมฝ้าหนาฝ้าตื้นฝ้าเลือดฝ้าถาวรต่างๆนะคือมันก็จะมีวิธีและขั้นตอนในการดูแลเรื่อยๆนะแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยทีเดียวเราต้องมาป้องกันเพื่อไม่ให้ฝ้าของเราลุกลามมากยิ่งขึ้นใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้าอยู่แล้วดีกว่าไหมวันนี้เรามีสูตรทำให้ทุกคนให้ฝ้าของเราดูแลจางลงและบำรุงผิวหน้าของเราให้ดูใสมากยิ่งขึ้นเพื่อไม่เสียเวลาเนาะเรามาพูดคุยกันดีกว่าเพราะหลายๆคนยังสงสัยว่าอ่ะมันเป็นสูตรอะไรดีนะนั่นคือการใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นทุกคนนั่นคือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะแต่ว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเราก็มีตัวช่วยนะทุกคนก็คือนำไปผสมนะเขาเรียกว่าผสมเนาะผสมกับน้ำมะนาวทุกคนเพราะว่าการใช้น้ำมะนาวกับน้ำมะพร้าวสกัดเย็นผสมกันนะคือจะดีมากอ่ะก็คือถ้าใครอยากจะใช้นะคืออาทิตย์หนึ่งทำสักสามวันนะอาทิตย์หนึ่งทำสามวันวันละสิบห้าถึงยี่สิบหรือสามสิบนาทีก็ได้นะบางคนอาจจะทำเหมือนวันนี้ นะวันนี้เป็นวัน อ่าวันเสาร์เราก็ทำวันเสาร์แล้วก็มาเป็นวันอังคารมาเป็นวันศุกร์อย่างเงี้ยประมาณนี้ทุกคนคือพยายามทำอาทิตย์หนึ่งให้ได้สักสามวัน จะดีมากเนาะก็คือส่วนผสมนะคือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเราเอาสัก หนึ่งช้อนชาเราทำครั้งเดียวไงเราทำครั้งเดียวเนาะก็คือหนึ่งช้อนชาแล้วก็น้ำมะนาวด้วยอีกหนึ่งช้อนชาทุกคนคือบีบแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะบางคนอ่าคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จปั๊บก็ไปแช่ในตู้เย็นประมาณสักห้านาทีบางคนไม่ได้ใส่ตู้เย็นก็ได้ไม่เป็นไรนะก็คือเราสามารถอ่านำมานะพอกหน้าเราได้เลยก็คือเราสามารถใช้น้ำมันมะพร้าวกับน้ำมะนาวอ่ะทุกคนบีบนะบีบใส่ขวดเล็กๆหรือว่าจะเป็นถ้วยเล็กๆหรือว่าจะเป็นฝ่ามือแบบนี้ก็ได้นะเราก็บีบน้ำมะนาวแล้วก็กด น้ำมะพร้าวสกัดเย็นใส่แล้วก็คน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 นะทุกคน คนเสร็จปั๊บเราก็สามารถที่จะเอามาทาให้ทั่วใบหน้าเราห้าจุดก่อนนะทาให้ทั่วบนใบหน้าห้าจุดเสร็จปั๊บเราก็ขัดขัดตรงที่เป็นฝ้าเห็นไหมตอนนี้คือปาราด้าก็มีปัญหาเรื่องฝ้าเหมือนกันแต่เราทำไปเรื่อยๆนะคือไม่ใช่ว่าทำแค่ สองสาม วันแล้วก็หยุดไปนะไม่ได้ถ้าคุณทำแค่ สองสาม วันเสร็จปั๊บฝ้าคุณจะไม่แลจางหายอย่างแน่นอนเราต้องทำต่อเนื่องนะทุกคนคือให้ได้หนึ่งเดือนขึ้นสองเดือนสามเดือนสี่เดือนนะบางทีแบบทำไปเรื่อยได้เลยนะทุกคนทำไปเรื่อยจนแบบว่ารู้สึกว่าผิวหน้าของเราดีเพราะว่าวิตามินจากน้ำมะพร้าวสกัดเย็นแล้วก็น้ำมะนาวก็มีทั้งวิตามินซีวิตามินอีอยู่แล้วนะดูแลผิวหน้าของเราที่สำคัญนะทุกคนเราก็ทาไว้นะบางคนจะทำช่วงเช้าหรือว่าตอนเย็นก็ได้แล้วแต่เราว่าเราว่างช่วงไหนโอเคไหมถ้าเราว่างช่วงไหนเราก็ทำช่วงนั้นมันก็เป็นสูตรตายตัวอยู่แล้วนะทุกคนเนาะก็คือเราสามารถที่จะทาให้ทั่วใบหน้าเสร็จปั๊บแล้วก็มานวดนวดตรงที่เราเป็นฝ้าบางคนเป็นฝ้าตรงอ่าโหนกแก้มตรงนี้ก็ทาแล้วก็นวดนวดนวดหรือบางคนเป็นฝ้าอยู่แถวหน้าผากก็นวดนวดนวดหรือว่าเป็นแถวคางอะไรต่างๆแล้วก็นวดนวดนวดแล้วก็พักไว้นะทุกคนให้ได้ประมาณสักอ่าสิบห้าถึงยี่สิบหรือสามสิบนาทีก็ได้นะก็คืออาทิตย์หนึ่งทำสามครั้งนะไม่ต้องทำทุกวัน ทำสามครั้งก็โอเคแล้วนะทุกคนนะนี่คือสูตรดีๆที่เรานำมาฝากทุกคนแล้วบางคนก็ถามว่าเออปาด้า <coughs> แล้วพี่ไม่มีน้ำมะนาวหรอสามารถใช้ ตัวอื่นแทนไหมก็คือน้ำมะนาวนะไม่มีก็ใช้เป็น อ่ามะขามเปียกนะทุกคนมะขามเปียกก็ได้เช่นเดียวกันเราก็เอามะขามเปียกแล้วก็ผสมกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะแต่ว่าปาดาด้าเลือกแลมโคโค่นะยี่ห้อที่ปาดาด้าได้ใช้แล้วก็กินด้วยนะก็เลยเอามาใช้เพราะว่ามันกลิ่นหอมไม่มีกลิ่นหืนนะก็เลยบอกรู้สึกดีกับน้ำมะพร้าวสกัดเย็นเราก็เอามาผสมแล้วก็ทาได้เลยก็ทิ้งไว้ทำนู่นทำนี่ครบยี่สิบนาทีก็ล้างออกนะทุกคนก็ล้างออกบางคนถามว่าเออพี่ด้าแล้วอ่าเราทาเสร็จปั๊บเนี่ยต้องล้างออกไหมหรือว่าทาช่วงเกาะอ่าเวลานอนแล้วก็นอนหลับได้เลยคือเป็นไปได้คืออยากให้ทุกคนทำประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีก็ได้แล้วก็ล้างออกซะนะแล้วก็ล้างโฟมล้างสบู่หรือว่าสิ่งที่เราบอกว่าเป็นโฟมสบู่ที่เราใช้ทั่วไปแหละของเราเองก็ล้างเสร็จปั๊บก็มาทาครีมบำรุงนะมันก็จะช่วยให้ผิวเราดีขึ้นและก็ฝ้าดูจางลงรวมถึงเรื่องของริ้วรอยต่างๆก็จะดีขึ้นและที่สำคัญนะ ที่สำคัญมากๆนั่นคืออยากให้ทุกคนอย่าลืมใช้ครีมกันแดดเพราะว่าครีมกันแดดนะมันก็จะช่วยปกป้องเรื่องของแสง ยู วี บี แสง ยู วี เอ รวมถึงอ่าป้องกันแสงแดดที่เราออกจากนอกบ้านเนี่ยดูสิแดดแรงมากทุกคนมันแรงจริงๆเนาะก็สามารถที่จะอ่าใช้สูตรนี้ได้นะทุกคนใช้สูตรนี้ได้ก็คือทาครีมกันแดดก็ยังต่ำเนาะ เอช พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกสามบวกก็ได้เหมือนกันหรือว่าใครที่มีครีมกันแดดที่แบบมี เอช พี เอฟ ที่สูงขึ้นนะห้าสิบบวกแล้วก็ พี เอ บวกบวกบวกที่สี่บวกห้าบวกก็ยิ่งดีนะรวมถึงบางคนใช้อ่าแป้งพับก็อยากให้ทุกคนบอกว่าใช้แป้งพับที่ ลดเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าป้องกันเนาะไม่ใช่ลดคือป้องกันแสงแดดจะดีมากสำหรับอ่าแป้งพับต่างๆนะก็จะมีแป้งพับอ่ากันแสง ยู วี ปกป้องแสงแดดอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถดูแล้วก็ไปซื้อหาได้เลยแต่ว่าชูอ่าและแต่ว่าสูตรรักษาฝ้า แต่ว่าสูตรรักษาฝ้าก็เป็นสูตรนี้แหละเด็ดสุดแล้วทุกคนเพราะว่ามีผู้คนมากมายที่ดูคลิปของปราด้านะบอกว่ามันใช้ได้ผลแล้วก็ดีขึ้นผิวหน้าของเขาดีขึ้นฝ้าดูจางลงทำให้แบบผิวกระชับอย่างเงี้ยนะก็ต้องขอบคุณเนาะขอบคุณทุกคนและเพื่อนๆทุกคนนะที่เข้ามาชมและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกดกระดิ่งด้วยเนาะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงช่องปราด้าพารีวิวหรือว่าทุกคนอยากให้ปราด้า นำสูตรไหนมาแนะนำหรือว่าเพื่อนๆมีสูตรไหนที่มันเด็ดกว่าที่เราบอกสามารถบอกได้ใต้ลิงก์ได้เลยเดี๋ยวจะมาทำแล้วก็มาพูดคุยมาบอกทุกคนให้ได้ทำตามนะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ถ้ามีประโยชน์ต่อทุกคนที่กำลังมีปัญหานะบางคนดูแล้ว ดูแล้วอยากให้เพื่อนๆหรือว่าคนอื่นๆเห็นคลิปนี้เผื่อจะเป็นการแชร์บอกบุญนะเนาะก็สามารถที่จะแชร์ได้นะทุกคนแชร์หน้า Facebook หรือว่าแชร์ไปที่ไหนก็แล้วแต่ให้เขาได้รู้จักวิธีการดูแลรักษาเรื่องของฝ้าให้จางลงและเราก็จะต้องไม่หมดเงินไปกับการเข้าคลินิกหรือว่าทำเลเซอร์ต่างๆทุกคนยังไงฝากด้วยดูแลแบบธรรมชาติที่บ้านของเรานี่แหละดีที่สุดนั่นคือน้ำมะนาวนะหนึ่งช้อนชาแล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหนึ่งช้อนชานะผสมเข้าด้วยกันแล้วก็นวดนวดนวดได้เลยนะถ้าเหลือเยอะเราก็เอาไว้ในตู้เย็นแล้วก็ใช้ในวันต่อไปนะโอเคสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพผิวที่ดีนะแล้วก็มีความสุขก็แล้วกันสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย